รวยที่สุดในไทยปี สองห้าหกสี่ ตระกูลเจียรวนนท์ครองอันดับหนึ่งรวยที่สุดในไทยปี สองห้าหกสี่ ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเฉียดแสนล้าน นิตยสาร ฟอร์บ เอเชียเผยรายงานจัดอันดับ ห้าสิบ อภิมหาเศรษฐีไทยปี สองห้าหกสี่ ซึ่งได้จัดอันดับให้พี่น้องเจียรวนนท์รวยที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้น สองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ เป็น สามจุดศูนย์สอง หมื่นดอลลาร์ ตามมาด้วยอันดับสอง คือเจ้าของแบรนด์เครื่องชูกำลังอย่างกระทิงแดง และอันดับสาม เจริญ สิริวัฒนาภักดี มูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งจุดสองเจ็ด หมื่นดอลลาร์